อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพาแฟน ๆ ที่รักชอบทานอาหารเกาหลี และอาหารอิตาเลียน ลงตัวกันเป๊ะที่ SEOGA and Cook เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น เจ็ด นำเสนอเลย เซตฮันซัง คุ้มสุดๆ กับกุ้งชีสฟองดูเบคอน คนรักชอบชีส ยืดกันทั้งกระทะร้อน มาพร้อมคาโบนาร่า เพลเทอร์ประกอบด้วยชีสบอลนำเข้าจากเกาหลี กุ้งผ่าผีเสื้อทอด ปีกไก่หมักบาร์บีคิวทอด และเฟรนช์ฟรายสเต็กสลัดสันคอหมู ชิ้นหนาย่างครบรส พิซซ่าครีมมันหวานกอร์กอนโซล่าชีส เวลาทาน dip กับน้ำผึ้งละมุนหอมสุด ตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามารับประทานอาหารยอดนิยมของสองสัญชาติ ชื่อว่า SEOGA and Cook เจ้าของร้านสาวสวยคนรุ่นใหม่ คุณวรัญญาปิญญาคุณอุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะยืนอยู่กับเราเลยจะได้มาบอกเราว่าร้านอาหารโกเรียนอิตาเลียน SEOGA and Cook มีความเด่นพิเศษยังไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ส่วนผสมหลาย ๆ อย่างค่ะนำเข้าจากประเทศเกาหลีโดยตรงเลย แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเซ็นทรัลเวิลด์เป็นสาขาแรกสาขาเดียวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเซตนี้ค่ะที่เป็นถาดไม้จะเป็นตัวเซตฮันซังค่ะ ในเซตตรงนี้ค่ะจะเป็นกุ้งชีสฟองดู
ค่ะ
จะมีเบคอนต่อด้วยมันลูกเต๋า top ชีสลงไป หลังจากนั้นเอากุ้งไปผัดกับ chili sauce แล้วก็ on top เข้าไป จะมีจานรองเป็นคาโบนาร่าสามารถเปลี่ยนเป็นพาสต้าหน้าอื่น
อืม
ๆ พิลาฟหรือว่าเป็นริซอตโต้ก็ได้ค่ะ
ไปเมนูที่สอง
เซต เพลเทอร์ นะคะ เราจะประกอบด้วย สี่ อย่างค่ะ มีชีสบอล เป็นชีสบอลนำเข้าค่ะ ชีสด้านในก็จะเป็นเคล็ดลับของทางร้านนะคะ มีกุ้งทอดนะคะ เราก็จะใช้เป็นกุ้งผ่าผีเสื้อค่ะ เวลาชุบแป้งทอดเนี่ยกินแล้วมันจะเต็มปากเต็มคำ แล้วก็ตัวปีกไก่ทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ เราจะจิ้มด้วยตัวน้ำซอส chipotle sauce ของเรานะคะ แล้วก็เราจะแนบตัวที่เป็นตัว corn salad มาให้ด้วยค่ะ เผื่อตัดเลี่ยนเวลาทานของทอดมากๆ
อ่าสเต็กนี้เรียกว่าอะไรจ๊ะ
อันนี้สเต็กสลัดสันคอหมูนะคะ เราจะมีเนื้อหมูอยู่ สาม ชิ้นด้วยกันค่ะสามารถเปลี่ยนชิ้นหมูได้นะคะ
อืม
เปลี่ยนเป็น สาม ชั้น หมูรวมหรือว่าเป็นคอแท้หมูก็ได้ แล้วก็ในเซตจะมีสลัดและ
ค่ะ
corn salad ค่ะ ตัวน้ำสลัดจะเป็น garlic dressing salad ค่ะ แล้วก็ top ด้วยตัว jack cheese มีเฟรนช์ฟราย มีไข่ดาวค่ะ มีน้ำซอส
ค่ะ
สาม แบบลูกค้าสามารถเลือกได้เลย มี original spicy แล้วก็ hot spicy ถ้าลูกค้าอยากจะลองทาน
ค่ะ
สองซอสก็ได้นะคะ
อ่ะต่ออีกสิจ๊ะอะไรอีก
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะพิซซ่าค่ะ
คือ
ที่เอามาให้จะมีเป็นครีมมันหวาน แล้วก็กอร์กอนโซล่าชีสค่ะจะเป็นแป้งบางค่ะ
อืม
แป้งเนี้ยจะเป็นแป้งนำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันค่ะ กอร์กอนโซล่าชีสจะเป็นชื่อของ blue cheese ค่ะ เราจะกินจิ้มกับตัวน้ำผึ้ง
ค่ะ
จริงๆมีสาม
ค่ะ
อย่างค่ะ มีเปปเปอโรนี่ครีมมันหวาน
ค่ะ
กอร์กอนโซล่าชีสค่ะเราจะสั่งแบบเต็มถาดเลยก็ได้
อืม ค่ะ
หรือว่าจะทำเป็น
อ่ะ
half half อย่างตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ไงเลือกได้หมดเลยนะคะวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นพิเศษจริงๆเลยนะคะเซตฮันซังนะคะตามด้วยสเต็กสลัดสันคอหมูมันให้กับ
ใช่
SEOGA and Cook ให้เป็นอร่อยเลิศจ้ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน SEOGA and Cook ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น เจ็ด ใกล้ทางเข้าเซ็นทรัล Living House ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน SEOGA and Cook คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ